ไม่อยากละสายตาเลยค่ะทุกท่าน สวยมาก มองอยู่บรรยากาศตอนเช้า แสงตะวัน ไม่อยากละสายตาเลยค่ะทุกท่าน สวยมาก มองอยู่เลย นี่ก็บ้านค่ะ <laughs> บ้านสวน <laughs> นู่นพ่อบ้านเสียงนก เสียงสุนัขด้วยค่ะ เขาก็เนี่ยแหละค่ะ มีความสุขค่ะ มีเสียงธรรมชาติทุกอย่างเลยนะคะ ด้านนี้ก็ติดกับ นี่ค่ะ นี่ก็ต้นทองอุไร เดี๋ยวเราก็ต้องแต่งกิ่งเขาค่ะ เขาโตขึ้นเยอะเลย ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลือง สีทอง ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลือง สีทอง เอ้ย นี่ก็บ้านค่ะ <laughs> บ้านสวน <laughs> นู่นพ่อบ้านทุกท่านมาคราวนี้มะม่วงโตเยอะเลยค่ะ บ้านสวนนะคะ นานๆบ้าน <laughs> ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็คงถ่ายวิวอะค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวนมะม่วงมะม่วงโตเยอะเลยนะคะ อยากเก็บความทรงจำอันนี้ไว้ ด้วยคลิปยาวสตรีมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น ว้าว แสงตะวัน สวยจังเลย บรรยากาศตอนเช้า แสงตะวัน <laughs> อากาศยามเช้าแจ่มใส สวนมะม่วง มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกท่าน บรรยากาศตอนเช้า แสงตะวัน บรรยากาศตอนเช้า แสงตะวัน ยามเช้า เสียงไก่ปลุกค่ะ ปลุกให้ตื่นนะคะ ได้มาชมแสงตะวันค่ะ แสงสีทอง สวยจังเลยค่ะ ไก่ขัน ยามเช้า เสียงไก่ปลุกค่ะ ปลุกให้ตื่นนะคะ ได้มาชม แสงตะวันค่ะ แสงสีทอง ไม่อยากละสายตาเลยค่ะทุกท่าน สวยมาก มองอยู่เลย นี่ก็บ้านค่ะ <laughs> บ้านสวน <laughs> นู่นพ่อบ้าน ชอบมากเลย ไม่ได้มาทีนะคะทุกท่าน โตเยอะเลยค่ะคราวหน้าก็จะมาแต่งกิ่งเขานะคะ รู้สึกว่าจะออกใบเยอะเลย นี่ค่ะ ชมแสงตะวันอีกรอบนึง สวยจังเลยแสงสีทอง ถนนค่ะทุกท่าน ไม่อยากละสายตาเลยค่ะทุกท่าน สวยมาก มองอยู่อยากเก็บความทรงจำอันนี้ไว้ ด้วยคลิปยาวสตรีมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น นี่ค่ะนี่ก็ต้นทองอุไร เดี๋ยวเราก็ต้องแต่งกิ่งเขาค่ะเขาโตขึ้นเยอะเลย สวยจังเลยค่ะทุกท่าน ดูใกล้ๆดีกว่า ท้องฟ้าก้อนเมฆ สวยมากเลยค่ะ เสียงไก่เสียงนก สวนมะม่วง มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกท่าน เมฆ สวยมากเลยค่ะ เสียงไก่เสียงนกได้มาทีนะคะทุกท่าน โตเยอะเลยค่ะคราวหน้าก็จะมาแต่งกิ่งเขานะคะ รู้สึกว่าจะออกใบเยอะเลย นี่ค่ะ ชอบมากเลย เลย นี่ก็บ้านค่ะ <laughs> บ้านสวน <laughs> นู่นพ่อบ้าน <laughs> ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็คงถ่ายวิวอะค่ะทุกท่านนี่ค่ะ สวนมะม่วงมะม่วงโตเยอะเลยนะคะ ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลืองสีทองพาทุกท่านมาคราวนี้มะม่วงโตเยอะเลยค่ะ บ้านสวนนะคะนานๆอยากเก็บความทรงจำอันนี้ไว้ ด้วยคลิปยาวสตรีมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น <laughs> ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็คงถ่ายวิวอะค่ะทุกท่านนี่ค่ะ สวนมะม่วงมะม่วงโตเยอะเลยนะคะแจ่มใส มีความสุขทุกท่านขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้า แสงตะวัน <laughs> ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็คงถ่ายวิวอะค่ะทุกท่านนี่ค่ะ สวนมะม่วงมะม่วงโตเยอะเลยนะคะ ชอบมากเลย มันอยู่ตรงนี้นานๆ สบายตาสบายใจค่ะ แสงตะวัน สวนมะม่วง มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกท่าน ส่งเสียงกัน คุยกัน ยังมีความสุข นกก็คุยกันค่ะทุกท่านสวยมาก ชอบมากเลยค่ะ <laughs> ยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาก็คงถ่ายวิวอะค่ะทุกท่านนี่ค่ะ สวนมะม่วงมะม่วงโตเยอะเลยนะคะ ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลืองสีทอง สวยจังเลยค่ะ ไก่ขันได้มาทีนะคะทุกท่าน โตเยอะเลยค่ะคราวหน้าก็จะมาแต่งกิ่งเขานะคะ รู้สึกว่าจะออกใบเยอะเลย นี่ค่ะสวย ยามเช้านก จิบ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 นะคะเต็มเลยค่ะ เสียงไก่สวย ยามเช้านก จิบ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 นะคะเต็มเลยค่ะ เสียงไก่ ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลืองสีทอง ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงตะวัน สีเหลืองสีทอง สวนมะม่วง มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกท่าน ยามเช้า เสียงไก่ปลุกค่ะ ปลุกให้ตื่นนะคะ ได้มาชม แสงตะวันค่ะ แสงสีทอง ยามเช้า เสียงไก่ปลุกค่ะ ปลุกให้ตื่นนะคะ ได้มาชม แสงตะวันค่ะ แสงสีทองชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่าน ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ มีความสุขค่ะ มีเสียงธรรมชาติทุกอย่างเลยนะคะ ด้านนี้ก็ติดกับได้มาทีนะคะทุกท่าน โตเยอะเลยค่ะคราวหน้าก็จะมาแต่งกิ่งเขานะคะ รู้สึกว่าจะออกใบเยอะเลย นี่ค่ะ ชมแสงตะวันอีกรอบนึง สวยจังเลย แสงสีทอง เซย